เอาละครับขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงมอดเกมตอนนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปอยู่สองลิงก์ครับ ลิงก์มอดกับตัวนี้นะครับ คุณโหลดมาแล้วคุณติดตั้งเรียบร้อย คุณก็ไปหาลิงก์มอดนะครับ คุณโหลดมาแล้วมันจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ให้คุณกดแตกไฟล์เลยนะครับ แต่ผมแตกไฟล์ไปที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณแตกไฟล์ไปที่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ให้คุณกด Copy ครับ เข้ามาที่ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ถ้าคุณกดวางครับ แต่ผมมีแล้ว แต่ผมจะวางให้ดูอีกรอบครับ เมื่อคุณวางแล้วมันจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ให้คุณกดออกจากเกมนะครับ ก่อนคุณจะเข้าเกมนี้นะครับ ให้คุณปิดเน็ตหรือปิดไฟให้เรียบร้อยครับ แล้วเข้าไปเลยเมื่อคือเข้ามาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่นี่นะครับ กดตัวนี้ครับ พอคุณเข้ามาแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้คุณกดตัวนี้ครับเพื่อจะเพื่อการไม่เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ผมจะมาซื้อปืน ซื้อซื้อปืน ซื้ออะไรให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ปืนครับ คุณอยากได้อันใดคุณซื้ออะไรนะครับ นี่ครับ ซื้อไปครับ หรือว่าคุณจะอัพครับ นี่ครับ อัพได้ครับ หรือว่าคุณจะซื้อชุดครับ นี่นะครับ คุณเลือกเลยนะครับ ว่าจะเอาสไตล์ไหนครับ มีให้หลายรูปแบบครับ แต่ผมเลือกสไตล์นี้ดีกว่าครับ เพราะว่าเห็นมันเท่ดีครับ นี่นะครับ สไตล์นี้ครับ หรือว่าคุณจะเลือกครับม้าครับ ว่าจะเอาม้าแบบไหนครับ นี่ครับเลือกม้า ผมเลือกม้าตัวเมื่อกี้ครับ ตอนนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับซื้อได้จริงนะครับ คุณเล่นเกมนี้ ท่านคุณจะ เล่นแบบธรรมดา จะใช้เน็ตก็ได้หรือไม่ได้นะ ใช้เน็ตหรือไม่ใช้เน็ตก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณใช้เน็ต ผมว่ามันจะรู้สึกเป็นแหลกๆนะครับ แต่ไม่ใช้เน็ตก็ดีเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ ไม่ค่อยจะมีเน็ตเหมือนผมนะครับ ก็ ทำได้จริงนะครับ อันนี้ คลิปนี้ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอของผมนะครับ ขอบคุณครับ